สวัสดีครับ วันนี้คุณหนุ่มจะมาทำคอนเทนต์สบายๆ สไตล์เย็นๆนะครับผม หลังจากเราพักสมองเรื่องการรบกับสงคราม สักหน่อยนะครับ ลดการเสพข่าวเสพประเด็นต่างๆที่เป็นดราม่า เป็นน่าเบื่อนะครับ เราจะมาพูดถึงข้อดีของกีฬาปิงปองนะครับ มี 10 อย่างนะครับ เป็นคร่าวๆนะครับ จริงๆบางคนอาจจะได้ประโยชน์หรือได้ข้อดีได้หลายกว่านี้นะครับ หรือน้อยกว่านี้นะครับ แต่จะสรุปเป็น 10 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 นะครับผม ให้ฝึกความเร็วของร่างกายนะครับ ไม่เป็นการสไลด์ การก้าวชิดก้าว การกระโดด การไขว้ขา การวิ่งนะครับ ภายในเกมที่แรลลี่แบบเสี้ยววินาทีไหมครับ กีฬาปิงปองทำให้เรามีความรวดเร็วและความสปีดในการเคลื่อนที่ร่างกายมากขึ้นนะครับผม 2นะครับผม คลายเครียดนะครับ จากการเรียนจากการทำงานนะครับ การที่เราได้ลงแรงในการแบบเล่นกีฬาปิงปองได้เหงื่อออกก็เป็นการคลายเครียดนะครับ คลายความกังวลนะครับ ลดเรื่องความแบบเศร้านะครับหดหู่ แล้วก็หลั่งเอนโดรฟินนะครับ ประการที่ 3นะครับ ก็จะมีเพื่อนนะครับ บางคนมีเพื่อนที่เล่นปิงปอง มีพี่มีน้องก็จะเป็นสังคมที่เราสามารถมีเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนกลุ่มอาชีพต่างๆที่เล่นกีฬาเหมือนกัน มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีสังคมนะครับ 4นะครับ ก็คือ ฝึกการคิดวางแผนนะครับผม ทุกเกมในการรับลูกเสิร์ฟในการโต้ในการแข่งขันนะครับ เราต้องมีการวางแผนจุดอ่อน จุดดีข้อเสีย ข้อด้อยของเรานะครับ แล้วก็ของคนอื่นนะครับ ปรับปรุงแก้ไข ข้อ 5 นะครับ ทำให้ร่างกายได้ปอดหัวใจแข็งแรงแล้วก็นอนหลับสนิทนะครับ บางทีคนมีปัญหาเรื่องการนอนหลับเรื่องความเครียดเรื่องความวิตกกังวล พอได้ออกกำลังกายแล้ว ก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเหงื่อดีขึ้น แล้วก็สามารถนอนหลับได้สนิทนะครับผม ประการที่ 6 นะครับ กีฬาปิงปองสามารถสร้างรายได้นะครับ จากการธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายไม้ ขายยาง ขายอุปกรณ์ การเล่นแข่งขันเพื่อให้ได้รางวัลต่างๆนะครับ ประการที่ 7 นะครับ ก็เป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จากการงานจากการดูแลครอบครัวนะครับ เป็นการพักผ่อนแล้วก็ทำให้เราได้พักจากเรื่องกังวลต่างๆนะครับ ประการที่ 8 นะครับ กีฬาปิงปองได้ฝึกให้เราไม่ยอมแพ้นะครับ มีสปิริตนะครับ เรื่องอารมณ์นะครับ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีน้ำใจนักกีฬานะครับ และประการที่ 9 นะครับ ก็เป็นการฝึกความอดทนนะครับ เพราะว่าการตีลูกต่อๆกันหลายๆลูก หรือการรับลูกยาก เราต้องสู้และต้องอดทนนะครับทำให้เราเผชิญสถานการณ์ที่กดดันและสามารถจะต่อกรและต่อสู้ได้นะครับ ประการที่ 10 นะครับ การเล่นกีฬาปิงปองก็ทำให้บริหารเรื่องสมองแล้วก็การวางแผนหมากรุกสมองดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ ผมกีฬาปิงปองครับ